เฮอริเคนคือพายุเขตร้อนที่มีความรุนแรงสูง เกิดจากการรวมตัวของมวลอากาศร้อนและความชื้นในทะเลเขตร้อน พายุชนิดนี้สามารถสร้างลมแรง ฝนตกหนัก และคลื่นสูง มีศูนย์กลางที่เรียกว่าตาเฮอริเคน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ลมสงบ แต่รอบๆจะมีลมพัดแรงมาก สาเหตุการเกิดเฮอริเคน จะเกิดที่อุณหภูมิของน้ำทะเลสูงกว่า ยี่สิบหกจุดห้า องศาเซลเซียส ซึ่งทำให้เกิดการระเหยของน้ำทะเลและสร้างไอน้ำในอากาศ ทำให้มีลมแรงฝนตกหนักนั่นเอง ลักษณะสำคัญของเฮอริเคน จะมีลมแรง ความเร็วของลมอาจสูง หนึ่งร้อยสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือมากกว่านั้น ฝนตกหนักด้วย มักมีฝนตกหนักพร้อมกับน้ำท่วม มีคลื่นทะเลอาจสูงมากและสร้างความเสียหายให้กับชายฝั่ง และมีลมหมุนรอบศูนย์กลางที่เรียกว่าตาเฮอริเคน ผลกระทบของเฮอริเคน ก่อความเสียหายต่อบ้านเรือนและโครงสร้างพื้นฐานของบ้านเรือน และจะเกิดการขัดข้องในการขนส่งและการสื่อสาร การป้องกันและการรับมือ ควรติดตามพยากรณ์อากาศ ฟังคำเตือนจากหน่วยงานพยากรณ์ ควรเตรียมพื้นที่ที่ปลอดภัย หากอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ควรเตรียมที่หลบภัยที่แข็งแรง เช่น ห้องใต้ดิน หรือพื้นที่ในบ้านที่ไม่มีหน้าต่าง ก็ควรไปอยู่ที่ที่แข็งแรง